ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิอีกแล้วเนาะเกม SAOIF นั่นเองเนาะอยู่กับการอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ เจ็ด นะครับเดือนตุลาคม ว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างครับนะที่จริง patch ของวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น patch ของวันที่ หก นะเออฮะผมก็เลยย้ายมาถ่ายวันที่ เจ็ด นะครับเพราะว่าวันที่ เจ็ด นี้นะครับมีตู้วันเกิดของโตะมาเนาะซึ่ง ผมก็เลยต้องย้ายมาอัปเดต patch นะครับในวันที่ เจ็ด นี้เนาะนะครับผมอ่าโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันเนาะก็คือ หนึ่ง เลยนะครับจะเป็นส่วนของ dungeon ครับสองนะครับเพิ่มของรางวัลใน dungeon เนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือจะเป็นส่วนของวันเกิดของโตนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนแรกกันก่อนเลยดีกว่าเนาะอยู่ตรงที่ส่วนแรกนะครับก็ส่วนแรกอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon Guild นะครับ vs กับเซฟาเนาะซึ่งเซฟาเนี่ยก็คือจะเป็นมังกรน้ำแข็งนะครับนะท่านผู้ชม ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็คือจะเป็น dungeon guild นะครับคนที่มีกิลเท่านั้นนะถึงจะเล่นได้นะครับนะท่านผู้ชม ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็เป็น dungeon guild เนาะซึ่งคนในกิลนะครับสามารถลงเล่น dungeon นี้ได้ทั้งหมด สามสิบ คนด้วยกันนะใครที่มีกิลก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับนะพอท่านผู้ชมลงผ่านครับท่านผู้ชมก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับนะท่านผู้ชม ซึ่งของแรกใน dungeon นี้เนี่ยถามว่ามีไหมมีนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันเนาะนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนของเอ่อของพวกแบบยังไงดีอะของแร่เนาะนะครับสำหรับ dungeon นี้นะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเคก็มีตามนี้เลยเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับนะส่วนของ dungeon นี้ส่วนของแรกมีอะไรกันบ้างครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้คือส่วนของแรกเนาะส่วนของ dungeon นี้นะครับก็อันแรกเลยเนาะก็คือจะเป็นของแรกครับที่ของในร้านค้าต่างๆ นานามากมายเนาะอ่ะแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นของแรกของกิลนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของทรัพยากรนะครับที่เราใช้ในเกมนะครับ รวมถึงมีนี้ด้วยสมุดด้วยนะครับอ่าโอเค ก็น่าจะมีพวกแบบทรัพยากรที่เราใช้ในเกมแหละนะท่านผู้ชมอ่าโอเค ก็มีประมาณนี้เนาะนะครับนะสำหรับส่วนของแรกของ Dungeon Guild นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของเพิ่มของรางวัลครับ dungeon ต่อสู้กับแมงป่องนะครับนะซึ่งจะเป็นส่วนของอันนี้นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้คือส่วนของแรกนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็หนึ่งเลยนะครับจะมีเพชรนะครับเพชรเนี่ยแลกได้รับสูงสุดก็คือ สามร้อย เมตรนั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็มีของพวกแบบเดิมแหละนะครับนะก็เหมือนกับรอบแรกเนาะแต่ว่าเขาเพิ่มแค่ส่วนของเพชรเข้ามาแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเค ก็ส่วนของแรกก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้วันเกิดของโตนั่นเองครับนะส่วนของตู้วันเกิดของโตเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันเนาะก็สายแรกนะครับก็คือจะเป็นสายดาบเดี่ยวเนาะแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยก็คือจะเป็น slot buff นั่นเองนะครับนะก็ส่วนของตู้วันเกิดโตเนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่สาม step ด้วยกัน ส่วนของระยะเวลานะครับของตู้วันเกิดของโตเนี่ยก็จะมาวันที่เจ็ดนะครับเดือนตุลาคมนะครับจนถึงวันที่ สิบหกเนาะเดือนตุลานะครับตอนเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองเนาะก็ใครที่อยากได้ก็สามารถไปเปิดได้นะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ skill กันก่อนดีกว่านะครับว่าส่วนของ skill แต่ละ skill เนี่ยทำอะไรได้บ้างเนาะก็ส่วนของ skill แรกเนี่ยก็คือจะเป็น skill ของโตนะครับเป็น skill ดาบเดี่ยวธาตุดินเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สอง ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เมื่อ skill นี้โจมตีโดนศัตรูตัวเองจะได้รับค่าความเสียหายลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Connect Continue ของ skill โต skill นี้ก็คือลดค่าสถานะในขณะที่ตัวเองติดสถานะเผาไหม้อยู่เท่ากับ ห้าสิบ สิบห้า ตามจำนวนการใช้ skill Connect Continue นะครับนะ อันนี้คือ skill ของโตเนาะก็จะเป็น skill Connect Continue นะครับเป็นดาบเดี่ยวธาตุดินเนาะถามว่า skill ดีไหมส่วนตัวคิดว่า เอ่อส่วนตัวคิดว่ามันเฉพาะทางเกินไปนะครับนะสำหรับ skill โตอันนี้ ซึ่ง skill โตอันนี้เนี่ย เอ่อการที่เอ่อเราจะนำมาใช้เนี่ยคือเราต้องนำมาใช้สำหรับบอสที่มีสถานะเผาไหม้เท่านั้นนะครับนะท่านผู้ชม ถ้าบอสตัวนั้นไม่มีสถานะเผาไหม้นะครับ skill โตอันนี้เนี่ยก็จะทำงานได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับนะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนของ skill อื่นเนี่ยถามว่าโอเคไหมไอ้ที่ลดค่าความเสียหายอ่ะคือมันก็โอเคนะครับนะแต่ว่า skill Connect Continue เนี่ยคือผมมองว่ามันเฉพาะทางเกินไปนะครับนะท่านผู้ชมครับนะส่วนของ skill โตอันนี้นะครับผมให้ประมาณกลางๆพอนะครับนะท่านผู้ชมส่วนของ skill ต่อไปเนาะก็คือจะเป็น skill ของโตเช่นกันนะครับก็คือจะเป็น slot buff awake นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็เปลวไฟอันร้อนแรงเมื่อเราติดสถานะเผาไหม้อยู่ตัวเองจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไฟในจิตใจ ลดค่าความเสียหายของสถานะเผาไหม้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เผาไหม้เมื่อเรากดปุ่มสวิตช์หรือโจมตีปกติจะเพิ่มโอกาสติดสถานะเผาไหม้ให้กับตัวเองเป็นเวลา สามสิบ วินาที เท่ากับ สองจุดสอง stack นะครับและค่าความเสียหายของตัวเองจะลดลงอีก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ Awake skill ก็คือเมื่อเรากดปุ่ม rest damage จะแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรากดปุ่มสวิตช์นะครับอันนี้คือ skill ของโตเนาะก็จะเป็น slot buff awake นะครับถามว่า skill โตอันนี้เนี่ยถามว่าดีไหมส่วนตัวคิดว่าให้ประมาณกลางๆพอนะครับเพราะว่า skill โตอันนี้เนี่ยคือมันมีข้อเสียอย่างใหญ่หลวงนะครับตรงที่ว่าคือมันมีลดค่าความเสียหายของตัวเองลงนะครับนะอันนี้คือข้อเสียอย่างมากๆเลยนะครับนะของ skill โตอันนี้นะครับส่วนข้อดีของ skill โตอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการ เมื่อตัวเองติดสถานะเผาไหม้เนี่ยตัวเองก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือที่ของโตะเนาะข้อดีแรกนะครับ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นการลดค่าความเสียหายของสถานะเผาไหม้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือข้อดีที่สองนะครับของ skill ของโตะอันนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถไป combo กับ skill โจมตีของโตะอันนี้ได้นะครับนะท่านผู้ชมสำหรับ skill slot buff ของโตะอันนี้เนาะแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ skill awake ของโตะนะครับ skill นี้เนาะอันนี้คือ skill ของโตะนะครับที่มาทั้งหมดนะครับในตู้นี้เนาะถามว่าผมจะเปิดไหม เอาจริงๆอ่ะคืออยากจะดองเพชรเอาไว้นะครับ เพราะว่าอีกใจหนึ่งก็อยากจะเปิดนะครับ แต่ว่าอีกใจหนึ่งเนี่ยคือผมอยากดองรอภาค The Movie นะครับที่กำลังจะมาเนาะในช่วงของเดือนนี้นั่นแหละครับ แต่ว่าเอ่อเอาจริงๆ คือผมอยากเปิดนะ แต่ว่าแบบ กลัวเพชรมันไม่พอนะครับนะรับตู้ภาค The Movie นะครับที่กำลังจะมาเนาะในเดือนนี้นะครับ ซึ่งอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ step หนึ่งก็แล้วกันนะครับนะสำหรับตู้วันเกิดของโตะนะครับตู้นี้เนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ ป้าย โอเค อ่าก็อันแรกครับเป็น slot buff เนาะก็มีอยู่นะ แต่คิดว่าโอเคสองดาวจริงด้วย ไม่น่าพูดเลย อ่าโอเค ก็ค้อนจะไม่มีเนาะ อ่า slot buff นะครับ มี อ่าสองดาว นั่นแหละนะครับนะท่านผู้ชม อันนี้คือส่วนของ step แรกนะ น่าจะไม่มีนะครับ อ่ามีสั้นไม่มีนะครับ คิดว่าน่าจะเกลือนะท่านผู้ชม อ่ะ ดาบครับ เออโอ้สองดาว <laughs> โอเคนะครับ slot buff เนาะ เออโอ้สองดาว น่าจะเกลือแล้วแหละมั้งนะท่านผู้ชม อ่ะ ดาบครับ ถ้าดาบอันนี้ไม่ออกผมขอกดข้ามเลยนะ เออโอ้โหสี่ดาวมา อันนี้เป็น skill ธรรมดานะ อ่า skill ของโตอันนี้นะครับ อันนี้คือ skill ที่เราได้นะครับนะจากการเปิด step แรกเนาะก็จะเป็น skill โตอันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น skill ธรรมดาเนาะก็ทำค่าความเสียหายหกร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะอือฮึอ่าโอเค เดี๋ยวขอเปิดเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะ นี่โคตรเท่งาเท่จริงๆนะครับ ซึ่งเอ่อเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยก็ทำอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจำนวน สี่ ครั้ง แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ให้กับศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้อะไรพวกนี้เนาะ อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือ skill ของโตะเนาะ ก็ที่ได้ใน step แรกนั่นเองนะครับ ถามว่า skill นี้เนี่ยดีไหม ส่วนตัวคิดว่ามัน ยังไงดีอะคือ ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ว่า skill ของโตะอันนั้นอ่ะ คือมันเป็น skill ธรรมดาไง เป็น skill ธรรมดาที่ มัน <laughs> ต้องต้องบอกว่าไงดีอะมัน มันเป็นยุคเก่าแล้วเนาะนะครับนะท่านผู้ชม อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองมาเอฟเฟกต์ให้ดูก็แล้วกันเนาะนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะ อ่านะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะว่า skill ของโตะเนี้ยเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงเนาะ อ๋อ ก็เหมือนกับเป็นการฟันเหมือนกับบาง skill นะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าโอเคก็ skill ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับนะสำหรับ skill ของโตะนะครับที่เราได้เอ่อในตู้วันเกิดของโตะนั่นเองเนาะเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า